แล้วซึ่งลักษณะตัวนี้นะคะอยากให้น้องๆรู้ว่าการกระทำเนี่ยทำแล้วทำเลยขโมยของแล้วคือทำผิดแล้วถูกต้องไหมถึงจะขโมยแล้วเอามาคืนเนี่ยก็แล้วแต่เนี่ยขโมยแล้วก็คือทำความผิดแล้วนั่นเองทำผิดแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะได้ตัดข้อไหนทิ้งคะตัดสองข้อล่างทิ้งถูกต้องไหมเพราะถือว่าเขาทำผิดไปแล้วนั่นเองลักษณะก็คือทำผิดไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เหลือข้อหนึ่งกับข้อสองค่ะการที่ทำผิดแล้วเนี่ยใช่พยายามทำหรือเปล่าการพยายามทำความผิดเมื่อกี้พี่สอนบอกว่าคืออะไรคะพยายามทำเท่ากับอะไรคะไม่สำเร็จถูกต้องไหมเป็นลักษณะไม่สำเร็จตอนนี้ขโมยสำเร็จไหมขโมยสำเร็จถูกต้องไหมคะอ่าเพราะว่าเอาไปใช้แล้วด้วยอ่าแล้วค่อยเปลี่ยนใจเอามาคืนเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรเอ่ยตอบข้อสองใช่ไหมเพราะถือว่าทำผิดฐานลักทรัพย์เลยคือขโมยของไปเรียบร้อยแล้วอ่าแล้วก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอืมเพียงแต่ว่าอาจจะมีการหย่อนโทษให้เพราะว่าเอามาคืนแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือตอบว่าผิดฐานลักทรัพย์ต้องรับโทษตามกฎหมายค่ะอันนี้ก็คือโดยภาพรวมของกฎหมายทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะพอเราเรียนเรื่องของกฎหมายไปแล้วใช่ไหมว่ากฎหมายมีอะไรบ้างลักษณะทั่วไปของมันเป็นยังไงทีนี้พอเรามีกฎหมายมาค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีการบังคับให้มันเป็นไปตามกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันค่ะก็จะเป็นเรื่องของการบังคับให้เป็นไปตามกฎหมายนั่นเองคือการมีกฎหมายออกมาเนี่ยว่าเราต้องทำตามแบบนี้แบบนี้ถ้าคนเราไม่ทำตามก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะเราก็เลยต้องมีกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นกลไกการการดำเนินการทางด้านกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งกระบวนการยุติธรรมค่ะขั้นตอนแรกของทุกอันเลยคือเราต้องทำการพิจารณาว่าคดีดังกล่าวเนี่ยเป็นคดีอะไรระหว่างแพ่งกับอาญาอ่ะเป็นคดีแพ่งหรืออาญานะคะลักษณะอันแรก แพ่งออาญาเดี๋ยวลองดูตัวตัวอย่างก็ได้อ่ะอันแรกนะคะบอกว่าซื้อของไม่จ่ายเจ้าหนี้พี่ถามว่าเป็นอะไรแพ่งหรืออาญาซื้อของไม่จ่ายเจ้าหนี้อ่า เป็นลักษณะของคดีแพ่งนะอ่าซื้อของไม่จ่ายเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเก็บของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองนะคะมันเป็นของตัวเองเนี่ยเป็นคดีอะไรเอ่ยแพ่งหรืออาญาคะลักษณะเป็นคดีอาญานะอ่าน้องๆต้องแบบลองพยายามนึกดูนะว่าแพ่งกับอาญาเป็นยังไงเพราะว่าลักษณะของการเก็บของคนอื่นมาตกมันเป็นของตัวเองเนี่ยครับลักษณะของการยักยอกอ่าก็จะเป็นลักษณะของคดีอาญาถ้างงๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกัน ความแตกต่างนะคะระหว่างคดีแพ่งกับคดีอาญาคดีแพ่งเนี่ยเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการเรียกร้องสิทธิของบุคคลอ่ะเป็นการเรียกร้องสิทธิของบุคคลนะเรียกร้องสิทธิเราเรียกร้องสิทธิของเราคืนมา ซึ่งการดำเนินคดีแพ่งนะคะก็ต้องมีทนายความไปฟ้องไปฟ้องกับศาลศาลตัดสินไปให้เจ้าหน้าที่บังคับ เจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยบังคับคดีปฏิบัติตามที่ศาลทำการตัดสินโดยรูปแบบของคดีแพ่งค่ะอาอาจจะไม่มีจำเลยเลยก็ได้เป็นการฟ้องขอสิทธิ์เราคืนไม่จำเป็นต้องแจ้งความแล้วก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลมีการประนีประนอมยอมความกันได้นะคะบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเป็นพวกทนายความซึ่งทำหน้าที่ยื่นฟ้องใช่ไหมมีเจ้าพนักงานพนักเจ้าพนักงานบังคับคดีที่คอยปฏิบัติให้เป็นไปตามคำสั่งศาลแล้วก็พนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะคะ ซึ่งความผิดทางความรับผิดทางแพ่งเนี่ยจะได้แก่ การปรับค่าสินไหม เป็นลักษณะของการปรับค่าสินไหมนะคะโดยความรับผิดสูงสุดเนี่ยก็คือของเอ่อเป็นเรื่องของการอะไรคะถูกประกาศนะคะถูกประกาศให้เป็นคนล้มละลาย อันนี้คือสูงสุดแล้วนะของเขานะประกาศเป็นคนล้มละลายค่ะโดยการอุดช่องว่างของกฎหมายแพ่งเนี่ยคือกฎหมายแพ่งอาจจะไม่ได้ระบุทุกสิ่งอย่างไว้ในกฎหมายแพ่งใช่ไหมเราจะมีลักษณะของการใช้จารีตท้องถิ่น จารีตท้องถิ่นนะคะเข้ามาช่วยอืม อืมจารีตท้องถิ่นมาช่วยนะคะมาเทียบเคียงหรือว่าลักษณะของกฎหมายทั่วไปมาช่วยเทียบเคียงนั่นเองอันนี้คือลักษณะของคดีแพ่งนะอ่ะไม่ยากเลยต่อมาค่ะคดีอีกอันนึงคือคดีอาญาลักษณะของคดีอาญาเนี่ยเป็นการเรียกร้องให้ลงโทษจำเลยนะไม่เหมือนกันแล้วนะเพื่อความสงบสุขของส่วนรวมอ่ะถ้าเป็นของแพ่งเนี่ยก็คือเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองคืนใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของอาญาเนี่ยเป็นการลงโทษให้จำเลยอ่ะเรียกร้องให้ลงโทษจำเลยเพื่อความสงบสุขของส่วนรวมถูกต้องไหมคะอืมลักษณะของความสงบสุขส่วนรวมซึ่งการดำเนินคดีอาญาเนี่ยจะเริ่มจากตำรวจหรือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยทำงานร่วมกันแล้วก็ส่งเรื่องไปยังอัยการอัยการทำหน้าที่เป็นโจทก์ให้ทุกคนนะคะหน้าที่เป็นโจทก์ให้อืมแล้วศาลเนี่ยทำหน้าที่ไต่สวนตัดสิน แล้วจากนั้นก็มีตำรวจและพนักงานเนี่ยพนักงานเป็นพนักงานราชทัณฑ์นะคะคอยทำให้มันเป็นตามที่ศาลสั่งอาจจะเป็นแบบจำคุกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็คือลักษณะของคดีอาญาคือตอนแรกนี่ก็ไปแจ้งตำรวจก่อนแล้วตำรวจเนี่ยก็ทำการสอบสวนสอบสวนคิดเป็นสำนวนฟ้องขึ้นมาให้ส่งให้อัยการอัยการสั่งฟ้องศาลทำการไต่สวนตัดสินตำรวจและพนักงานราชทัณฑ์เนี่ยก็ทำให้เป็นไปตามคำตัดสินของศาลนั่นเองซึ่งกรณีนี้นะคะกรณีที่ราษฎร์เนี่ยทำการฟ้องเองเนี่ยศาลจะต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องก่อนว่ามีมูลพอฟ้องมาได้หรือเปล่าอันนี้คือราษฎรฟ้องเองนะคะแต่ลักษณะคดีเนี่ยจะมีจำเลยอยู่เสมอถ้าจำเลยตายเนี่ยคดีถือว่ายุตินะคะถ้าจำเลยตายคดียุติสิ้นสุดแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการขึ้นศาลไม่ต้องเสียนะคะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการขึ้นศาลเพราะถือว่าเป็นอะไรคะเป็นลักษณะของคดีที่อัยการฟ้องนะคะอัยการก็คือทนายความแผ่นดินนั่นเองทำการฟ้องให้แล้วศาลนะคะต้องพิจารณาคดีโดยเปิดเผยลักษณะนี้จะเปิดเผยต่อหน้าจำเลยกับสาธารณชนใครจะเข้าไปฟังหรือไม่เข้าไปฟังก็ได้มีทั้งแบบประนีประนอมยอมความกันได้กับไม่ได้นะยอมได้แล้วก็แบบไม่ได้มีทั้งสองแบบเลย โดยโทษทางอาญานะคะก็จะมีอยู่ห้าสถานค่ะอันสูงสุดก็คือประหารชีวิต รองลงมาคือจำคุกในเรือนจำนะคะถ้ากักขังเนี่ยก็อยู่ในคุกที่โรงพักหรือว่าตาม เรือนกักขังต่างๆแล้วก็มีปรับทรัพย์แล้วก็ริบทรัพย์นั่นเองอ่ะก็จะมีอยู่ห้าสถานนะคะอืมประหารชีวิตเนี่ยจะหนักสุดถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยการประหารชีวิตนะคะก็จะให้เป็นลักษณะของการฉีดยาพิษอ่ะเราเลิกยิงเป้าแล้วนะเป็นการฉีดยาพิษโดยผู้ที่ไปฉีดยาพิษให้เนี่ยก็จะไม่รู้ว่าหลอดไหนเป็นหลอดที่อ่ะทำให้เขาเสียชีวิตนะอืมอ่ะอันนี้ก็คือลักษณะของการรูปแบบการประหารชีวิตในเมืองไทยซึ่งอ่าเวลาถูกลงโทษเนี่ยอ่านคำพิพากษาส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ประหารชีวิตเนี่ยจะเหลือจำคุกตลอดชีวิตตลอดเวลาเลยอืมส่วนใหญ่ก็จะลดลดถ้าไม่เป็นคดีแบบร้ายแรงจริงจังนะคะอืมแล้วก็ มาตรการการควบคุมอ่าความประพฤติผู้กระทำผิดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่กักกันห้ามเข้าเขตที่กำหนดอ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของการควบคุมความประพฤตินะคะรูปแบบของการควบคุมความประพฤติบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมีทนายความอืมก็ทำการฟ้องใช่ไหมอัยการก็เป็นอะไรคะเป็นทนายความแผ่นดินอ่าทนายความแผ่นดิน ตำรวจทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่จับใช่ไหมไต่สวนสอบสวนพนักงานราชทัณฑ์นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะดูแลเกี่ยวกับการเข้าคุกการจำคุกมีพัสดีมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพชฌฆาตเป็นพนักงานราชทัณฑ์ก็มีพนักงานควบคุมความประพฤติที่เขาเขาต้องมาคอยรายงานตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพวกที่โดนรอลงอาญาเนี่ยก็ต้องมารายงานตัวกับพนักงานควบคุมความประพฤติซึ่งการอภัยโทษการอภัยโทษเนี่ยนะคะ คือทำผิดแล้วขออภัยโทษเนี่ยต้องทำเป็นลักษณะของพระราชกฤษฎีกาแต่ว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยจะต้องทำเป็นลักษณะของอ่าพระราชบัญญัติอภัยโทษเนี่ย concept คือผิด ผิดแล้วขออภัยผิดแล้วขออภัย แต่ว่านิรโทษกรรมเนี่ยคือถือว่าไม่ผิดเลย ไม่ผิดเลยการนิรโทษกรรมถือว่าการทำความผิดนั้นไม่ผิดเลยนะต้องทำเป็นพระราชบัญญัตินะคะอันนี้คือความแตกต่างกันสองอันถ้าอภัยโทษเนี่ยทำแล้วคือผิดแล้วเราไปขออภัยอ่ะออกมาเป็นพระราชกฤษฎีกาถ้านิรโทษกรรมเนี่ยคือไม่ผิดเลยนะคะแล้วก็ทำมาออกมาเป็นพระราชบัญญัติ ที่เรามาดูโจทย์นะคะเกี่ยวกับคดีต่างๆกันบ้าง มาดูโจทย์ข้อแรกกันก่อนเลยอันแรกค่ะบอกว่านายเขียวเป็นโรคหัวใจเรื้อรังขณะขับรถยนต์ส่วนตัวไปบนถนนอาการโรคหัวใจกำเริบนายเขียวหมดสติบังคับรถยนต์ไม่ได้ทำให้รถยนต์เนี่ยพุ่งชนแม่ค้าหาบเร่ข้างถนนถึงแก่ความตายหลักกฎหมายแพ่งและอาญาในเรื่องนี้พอจะวินิจฉัยได้ว่านายเขียวมีความผิดหรือไม่ เห็นไหมคะตอนแรกบอกว่านายเขียวเป็นโรคหัวใจนะแล้วก็นำไปขับรถพอขับรถไปขับรถมาทำไมคะนายเขียวเกิดหมดสติขึ้นมาทำให้ไม่ได้ไม่สามารถมาขับรถได้ รถก็เลยไปพุ่งชนกับแม่ค้าหาบเร่ที่อยู่ข้างถนนจนถึงความตายเลยเขาก็ถามว่ามันผิดกฎหมายแพ่งและอาญาหรือเปล่านั่นเองอ่ะมาดูช้อยกันนะคะช้อยบอกว่า หนึ่งมีความรับผิดละเมิดทางแพ่งค่ะ สองบอกว่าผิดทั้งอาญาทั้งแพ่งเลยสามบอกว่าไม่มีความผิดเพราะเป็นเหตุสุดวิสัยสี่บอกว่าไม่มีความผิดฐานทำให้คนตายโดยประมาทอ่ะอันนี้โดยประมาทนะคะอืม โดยประมาทตามกฎหมายอาญาอ่ะก็คือบอกว่ามีอันบอกว่าผิดสองอันแล้วก็ไม่มีความผิดสองอันใช่ไหมคะที่กลับมาดูที่โจทย์ก่อนว่าโจทย์เป็นยังไงโจทย์ตอนแรกบอกว่าอะไรคะนายเขียวเนี่ยเป็นโรคหัวใจเรื้อรังอ่ะการที่เราเป็นโรคหัวใจเรื้อรังเนี่ยแปลว่าทำไมคะแปลว่าเรารู้ตัวใช่ไหม รู้ตัวว่าเราเป็นถ้ารู้ตัวว่าเป็นเราจะขับรถทำไมอะคะอืมแสดงว่าเขาทำไมทำตัวประมาทถูกต้องไหมทำตัวประมาทนะลักษณะนี้คือประมาทรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงสูงแต่ยังขับรถอีกแสดงว่าเขาดำเนินชีวิตด้วยความประมาทแสดงว่าอะไรคะการที่เขาไปขับรถพุ่งชนคนอื่นจนถึงแก่ความตายเนี่ยก็ต้องผิดฐานอะไรเอ่ยขับรถโดยประมาทใช่ไหมหรือว่าฆ่าคนตายโดยประมาทนั่นเองอ่า อ่าอะไรคะ